การประชุม COP26 มีแนวโน้มที่ดีที่จะได้ข้อสรุปที่เป็นรูปธรรม SCG นะครับก็มาตั้งเป้าหมายเหมือนกัน ก็คือจะ ทำให้การปลดปล่อยเป็นศูนย์หรือ Net Zero ในปี 2050 ซึ่งผู้บริหารสูงสุดของ SCG ที่มาร่วมประชุมในคราวนี้ก็เชื่อมั่นว่าจะทำได้และเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำในยุคสมัยนี้ครับ SCG ตั้งเป้า Net Zero 2050
ครับ
ทำยากไหมครับจะได้เป้าหมายนี้
ผมคิดว่ายากนะ แต่ว่าพวกเราต้องช่วยกันนะฮะ เอาก้าวแรกก่อนนะฮะตรวจสต็อกดูก่อนนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ย emission ของเราอยู่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ scope 1 scope 2 เท่าไหร่ ตอนนี้มีหลาย ๆ industry เนี่ยเริ่มทำ scope 3แล้วนะฮะ scope 3ซึ่งจริงๆเป็นตัวที่ยากสุด เพราะเป็นตัวที่จริง ๆ แล้วห่างจากเราค่อนข้างมาก แต่ว่าก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด หลายๆ industry จะเจอกันลักษณะแบบนี้ ก็เช็คก่อนนะว่ามีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำแผนไป ส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างของเราเนี่ยเราก็2030 เป็น next target นะฮะ next target ของเราตอนนี้คือลบ 20%จากปี 2020 ซึ่งพอดีเนี่ยฮะฟังของทางภาครัฐ ออกมาว่าลบ 40%นะฮะ แต่ของเขาเนี่ยโดยการช่วยเหลือจากต่างประเทศ หรือโดย transfer ของเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้ SCG เราต้องกลับไปตั้งเป้าใหม่นะฮะ ภาครัฐลบ 40 ของเราจะเท่าไหร่นะฮะ ก็ผมคิดว่า เป็นเรื่องของความท้าทายนะฮะ พวกเราคุยข้างในบอกว่าไอ้โควิดเนี่ยมันก็เห็นนะฮะว่าปีนึง2ปี อันนี้มันหลาย ๆ โควิดหลาย ๆ ปีนะมันเป็นเรื่องซึ่งมีความไม่แน่นอนค่อนข้างมาก โดยเฉพาะยิ่งเรื่องเทคโนโลยี เรื่องของการตอบรับนะของภาคประชาสังคมเอง หรือการตอบรับของ ในแง่ของลูกค้าเอง แล้วก็ที่สำคัญจริงเนี่ย ของ SCG เองเนี่ยเนื่องจากว่าเราค้าขายกับต่างประเทศค่อนข้างมาก 60-70%เนี่ยเป็นตลาดต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องซึ่งไม่สามารถเลี่ยงได้ เป็นเทรนด์ซึ่งจะต้องไปแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำถามว่ายากไหมนะหรือว่าไม่ไปได้ไหมหรือค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไหมมันเป็นเรื่องที่ว่าทำยังไงเราถึงจะไป ในกระแสตรงนี้แล้วสามารถที่จะอยู่ได้ survive อยู่ได้ ธุรกิจเรามองเห็นโอกาสตรงนี้ยังไงบ้าง ผมมองอย่างนั้นนะครับ
ถ้า คนทั่วไปหรือธุรกิจเล็กๆหรือธุรกิจบางส่วนเนี่ยอาจจะคิดว่าการ ทำมาดีเรื่องสิ่งแวดล้อมการลดก๊าซอะไรแบบนี้มันต้องใช้เงินมหาศาลใช้ความทุ่มเทพยายามสูงมากทำไม่ได้หรอกคราวนี้ SCG ทำยังไงถึง กล้าเซตเป้าหมายของตัวเองแบบนี้
ผมคิดว่ามันเริ่มจากเหตุผลก่อนที่เราทำเนี่ยเราทำอะไรอย่างที่เมื่อกี้เรียนนะฮะว่าเราทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำจำเป็นต้องทำเนื่องจากว่า stakeholder ของเราเนี่ยเขาไปทางนี้ นะฮะ stakeholder ในแง่ของลูกค้า stakeholder ในแง่ของ public หรือ stakeholder ในแง่ของภาคการเงินเองก็ตามเนี่ยมันไปทางด้านนี้ ทีนี้ในเมื่อจะต้องไปแบบนี้แล้ว อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าความรับผิดชอบ คือเราอยู่ในเมืองไทยเราอยู่ในกลุ่มประเทศอาเซียน ก็จะเห็นนะฮะทุกประเทศไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียวนะฮะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปแบบนี้ มันเป็น expectation นะฮะที่มีกับบริษัทว่าจะต้องไปแบบนี้ เราก็ต้องตั้งใจที่จะทำตรงนี้ ผมคิดว่าพอเราเริ่มจากความตั้งใจตรงนี้ก่อนว่าจะทำแล้วเนี่ยเราค่อยๆหาวิธีทางทำได้เนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกนะบอกว่าเอาเป้าข้างหน้าก่อนนะฮะ2030 ก่อนนะฮะอย่างของ SCG บอกว่า 2050 เป็น net zero เอา 2030 ก่อนลบ 20 ทำให้ได้จะทำยังไง เราก็เริ่มเขียนแผนมา เช่นเรื่องพลังงานทำยังไงถึงจะลดการใช้พลังงานลง พอลดแล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัวพลังงานเนี่ยจากพวก fossil fuel ให้มาเป็นพวก renewable ให้ได้ เอา innovation เข้ามาใส่ เอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่ อีกอันหนึ่งที่เราทำได้ก็คือว่าขอความช่วยเหลือนะจากคนที่อยู่ใน supply chain ของเรานะทั้ง supplier ทั้งลูกค้าเองเนี่ยช่วยกันทำยังไง ช่วยขั้นแรกก็คือบอกกันก่อนว่าแต่ละคนมีเท่าไหร่ <laughs> นะแต่ละคนมีแผนยังไง บางทีแผนเนี่ยมันทำด้วยกันเนี่ยมันได้ผลที่ดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าจะทำแล้วก็กำลังดำเนินการทำอยู่ครับ
ช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าติดตามข่าวที่เมืองไทยนะครับ